สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับ วัยรุ่นสร้างตัวเนาะ <laughs> สวัสดีค่ะคุณหมอ
ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ รบกวนคุณหมอแนะนำชื่อด้วย
ก็ครับสวัสดีครับผมก็ชื่อนายชูเกียรตินะครับทรงสุริยกุลนะครับ ตอนนี้ก็ วันนี้หลังเลิกงานครับหลังจากเลิกงานทำงานที่โรงพยาบาลก็ มาดูลูกสาวครับนี่
ลูกสาวนะคะ
น้องทองกวาวครับผม
น้องทองกวาวนะคะ
ใช่ครับ น้องทองกวาวยศ น้องทองกวาวครับ
หมอเลิกงานนานหรือยังเพิ่งเลิก
เพิ่งเลิกงานครับ
แล้วพี่ก็เรียกเมื่อกี้แล้วพี่จะถ่ายคลิป <laughs> ตัวนี้ผสมอะไรไปคะแม่อายุเท่าไหร่แล้ว
อืม ตอนนี้อันนี้ลูกที่สองครับในท้องครับผสมเจ้า KF31 ครับผม
KF31 นะคะ
ใช่ครับ ตอนนี้ท้องอยู่ที่ประมาณ4 เดือนครับ ตอนนี้นมเริ่มขึ้นแล้วเนี่ยน้ำนม ท้อง
คุณหมอมีวัวกี่ตัวละ
ตอนนี้
ตอนนี้ที่เก็บเป็นของตัวเองเลย เอาเป็นของตัวเอง
ของตัวเองตอนนี้เริ่มต้นที่หนึ่งตัวครับตัวแรกครับลูกสาวตัวแรก
หนึ่ง ลูกสาวตัวแรกนะคะ
ใช่คัดสรรมานานครับ
คัดสรรมานาน
คัดหา
<laughs>
ยังไม่เจอครับวันนี้เจอเจ้าของแล้ว
เจอแล้วนะคะ
มาอยู่ ตัวนี้ตัวแรกครับ
ตัวแรก
เลือกนานมากครับ
นานมากนะ คุณหมอดูวัวตัวแรกของคุณหมอ คุณหมอมีวิธีการดูวัวยังไง ที่จะเอามาเป็นแม่พันธุ์ บล็อกแม่พันธุ์หลักของตัวเองเนาะ
ครับก็
กับตัวนี้นะคะ
วิธีดูวัวของผมก็ตัวแรกตัวนี้ก็อาศัยประสบการณ์ของพ่อแนะนำด้วยครับแล้วก็
ของพ่อนะคะ
มือใหม่ครับของตัวเองครับก็ศึกษาจาก YouTube แล้วก็ พ่อแนะนำครับตัวนี้ก็เป็นมันเป็นลูกกระทบตัวนี้
ลูกกระทบ
ใช่ครับตัวนี้บาซินผสมบามั่น
ค่ะ
ใบหูมันก็จะ ใหญ่ครับแต่หัวเขาก็จะสวย
หัวสวย
ใช่ครับแต่เล็บเขาสวยครับตัวนี้เล็บเขาเหมือนม้าครับเล็บเขาจะหนาสวยมากตัวนี้ผมชอบ
เล็บหนาเหมือนม้านะคะ
ใช่ครับเล็บเขาหนาดีเขายืนสวย
เขายืนสวย
ยืน สวยตัวนั้น หางยาวครับหางยาวถึงพื้นเลยหางเขา
หางยาวมากนะคะ หางสวย
หางยาวครับนี่ถึงพื้นเลยแหละครับ
โอ้หางถึงพื้นดีๆไหม หางถึงพื้นนะคะ
หางเขาสวยกินหญ้าเก่งครับตัวนี้
ท้ายกินหญ้าเก่ง
เลือดเขาสูงอยู่แต่เขาไม่ค่อยเลือกเขากินหญ้าเก่ง
เขากินหญ้าเก่งนะคะ จะไปไหนจะกลับบ้านแล้วนี้
เดี๋ยวกินนี่ก่อน เขาจะชอบกิน
<laughs> อาหารชนิดเดียวกันนะคะ <laughs> อาหารชนิดเดียวกันกับแพะ
ชอบมาก
คุณหมอคิดยังไงมาเลี้ยงวัวตัวแรกมีเป็นของตัวเองตัวแรกด้วยปกติก็จะช่วยพ่อนะคะ
ใช่
จะช่วยลุงไรนะคะ
คือก็มีแนวคิดว่าตอนนี้ก็อยากจะ ทำฟาร์มอะครับ ตอนนี้จะพัฒนาไปเรื่อยๆ ตอนนี้เริ่มที่ตัวแรกก็เอาแม่ตัวนี้มาเป็นแม่บล็อกก่อนเป็นแม่พันธุ์ก่อนครับ
เป็นแม่พันธุ์ก่อนนะคะ
ใช่ครับ ตัวนี้ก็เกิดจากลูกหลอดเหมือนกันตัวนี้ครับ
ตัวนี้เกิดจากลูกหลอด
อืม
เพื่อที่จะเป็นรายได้เสริมในขณะที่เรา คือเป็นที่เรียกเงินเก็บเนาะใช้คำว่าเงินเก็บมันคือเงินเก็บ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ครับเงินเก็บครับ
เงินเก็บของเรานะคะเพราะว่าคุณหมอเองก็ทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลบ้านกวดนะคะอยู่แผนกหมอฟันนะคะ มาแล้ว
อืมอืมหยอกหยอกกัน
อย่าหยอกหยอกแรงๆนะเธอแต่หน้าสวยนะคะท่านผู้ชม
ครับหน้าเขาสวยครับผมชอบมากเขาไม่ดื้อเขาไม่ดื้อครับเพิ่งมารู้จักกันได้
หน้าสวย
เนี่ยไม่กี่เดือน
โอ้เพิ่งพี่เพิ่งเห็นกี่เดือนแล้วนะที่เลี้ยง
ใช่4 เดือนครับ นำเข้ามา4 เดือนเขาไม่ดื้อ
4 เดือน แต่ตัวใหญ่โครงใหญ่นะคะ
อืม อืม
ก็จะเลิกงานก็จะมาเลี้ยงวัวเอาวัวเข้าคอกนะคะ
ใช่ครับนี่ชอบชอบมาก
ชอบกระถิน
กระถิน อืม ตัวนี้นำเข้ามาที่ 45ครับผม
45เนาะ
ท้องครับท้องสาม
พร้อมท้อง
ท้องท้องครับ
45 สูงเท่าไหร่นะ
สี่สิบห้า สูงตัวนี้อยู่ที่ประมาณ
104ไหม104
140กว่า
45น่ะ
ใช่ครับ
เพราะว่าพี่ 160มันก็พี่เกือบมันจะเท่าพี่นะ
40กว่า ใช่ครับ140กว่าต้องมามองใกล้ๆครับมองไกลเหมือนตัวไม่ใหญ่แต่มามองใกล้ๆนางจะยืนสวย
ใช่ใช่นางจะแบบว่า
อืม
สวยอะท่านผู้ชมเป็
หน้าเขาสวย
นแม่พันธุ์ที่โครงใหญ่นะรูปร่างใหญ่
แต่ได้ราคานี้ก็เพราะว่ารู้จักกันครับเออ ซื้อขอแบ่งจากลุง
ขอแบ่งจากลุง
ใช่จากลุงจากลุง
จากใครจาก
จากคุณลุงอยู่สายตี
ตัวนี้
3ครับคุณลุงกงครับ
ไซตี ลุงกงไซตี3นะคะ
ใช่ครับแบ่งต่อคุณลุง เลือดสูงแต่กินหญ้าไม่ค่อยเลือกครับเก่งเขาชอบเขากินไม่เลือกเลยเนี่ยแต่นี่เขาก็กินนะ
ท่านผู้ชมดูกินหญ้านะ
อืม เขาจะ ไม่ค่อย เลือกเท่าไหร่กินหญ้าดี ชอบเถาวัลย์แบบนี้กินหมดเลยครับ กินฟางก็กินดีมากเลย ฟางใส่ให้ตอนเย็นช่วงเย็นครับหนึ่งก้อนในเช้ามาไม่เหลือครับ
ตัวหนึ่งกินฟาง1ก้อน
ใช่ครับกินหญ้า
ต่อ 1วัน
ใช่ครับ
โอ้
กินฟางเก่งมากแปลกมากผมก็เลยเยะ ก็เลยเออยิ่งแต่ อ่า
เลี้ยงง่ายล่ะถ้ากินฟางเก่ง
ใช่เลี้ยงง่ายครับถูกโฉลกตัวนี้ชอบมาก เจอแล้วก็ชอบเลย
เพราะหมอไม่ได้ใช้หัวอาหารเนาะ
แล้วก็ ใช่ครับยังครับว่าจะยังไม่ได้ใช้หัวอาหารเลย
ก็ใช้อย่างนี้ไปก่อนคือเขากินได้เขาอยู่ได้เนาะบางทีเราไม่จำเป็นต้องเสริม
ใช่ครับก็กินได้ ใช่ครับก็เลยยังไม่ได้เสริมให้
เลี้ยงแบบธรรมชาติ
ลองดูให้เขามากินดูก่อนไม่เลือก
แต่มันก็ไม่ยุบนะไม่อะไรนะ
ใช่ครับเพราะยังไม่มีเวลาบวกกับเวลาด้วย ลองให้เขากินดูแบบนี้ก่อนว่าเขาจะอยู่ได้ไหมแต่เขาก็อยู่ได้ครับ
เขาอยู่ได้
อืม เก่งอยู่
โอ้รู้ทางกลับบ้านแล้วนี่จะกลับบ้านเลยอย่างเดียวเลยนี่หรือยังไง
ยัง ไม่อิ่ม
<laughs> ยังได้อยู่ลุงต๊อกก็ยังไม่มาเอาตัวนี้
ไม่มีเพื่อนต่างคนต่างไม่มีเพื่อนครับตัวหนึ่งหายไปตัวหนึ่งต้องบนไม่กินหญ้าเลย
<laughs> อยู่ด้วยกัน วน
แต่หางถึงพื้นครับหางเขาสวยแต่ถ้าได้ ใหญ่นิดหนึ่งพุ่งใหญ่นิดหนึ่งตัวนี้จะสวยมาก
เดี๋ยวตัวที่สองไงเขาเอาใหญ่เอาใหญ่กว่านี้นิดนึงไง
ครับเดี๋ยวตัวที่สองเดี๋ยวรอติดตามครับเดี๋ยวรอทุน
รอติดตามเนาะตัวที่สอง รอทุน เดี๋ยวมันก็มีทุนเพราะว่าเราได้แม่ท้องมาไง
ใช่ครับป่าเป็นเก็บอันนี้ก็ไปแบ่งแม่ท้องมา ดูครับดูกินหญ้าครับเขาจะไม่ค่อยเลือกเท่าไหร่เขาจะกินหญ้าดี
กินหญ้าเก่ง
กินหญ้าเก่งตัวนี้ชอบ
เจ้าของเก่าเขาเลี้ยงแบบไหนเขาเลี้ยงแบบธรรมชาติไหมเจ้าของเก่า
ใช่ครับเจ้าของเก่าเขาก็เลี้ยงแบบจะเกี่ยวหญ้าให้กินแต่เขาจะ
แต่เป็นหญ้าธรรมชาติแต่เกี่ยวให้กิน
ใช่ครับ ครับครับหญ้าแล้วก็หญ้าปลูกนี่ด้วยพวก
อ๋อพวก
เนเปียพวกอะไรด้วยครับแต่เขามีเวลาเขาก็จะอยู่ด้วยอยู่กับเขาตลอด แต่ผมก็อาศัยว่าช่วงเช้าก็เอามาปล่อยก่อนช่วงนี้ ช่วง ตอนเที่ยงก็ ฝากพ่อดูให้แล้วก็ตอนเย็นก็เอาเข้าคอก แล้วก็อัดฟาง
อัดฟางให้ ไม่ธรรมดานะตัวหนึ่งกินฟางวันละก้อนอ่ะ <laughs> กินฟางวันละก้อนนี่ไม่ธรรมดาเลยนะคะ
ใช่เขากินฟางเก่งมากตัวนี้
พาท่านผู้ชมมาดูนะคะอาชีพ หลังการทำงานนะคะของคุณหมอนะคะเดี๋ยวเรามาดูรอดูพัฒนาการเนาะคุณหมอเนาะว่าลูกที่ออกจะเป็นแบบไหนนะคะ
ใช่ครับ เดี๋ยวรอติดตามผลงาน
เดี๋ยวรอติดตามผลงานนะคะของ
น้องทองกวาวครับ
น้องทองกวาวนะคะเดี๋ยวคลิปนี้ขอบคุณคุณหมอมากนะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะขอบคุณค่ะคุณหมอสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับผม